พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนทุกๆท่านมาทำขนมแป้งจี่เอาไว้ทานเล่นกันนะคะ ก่อนอื่นก็เตรียมกะละมัง จากนั้นก็เทแป้งข้าวเหนียวลงไป ตามด้วยน้ำกะทิ แล้วคนให้เข้ากัน ใส่สีเหลืองอ่อนไปนิดหน่อยเพื่อความสวยงาม จากนั้นก็ค่อยๆนวดเลยนะคะ ค่อยๆนวดและเติมน้ำลงไปเรื่อยๆนะคะ เนื้อขนมของเราจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ขนมแป้งจี่เป็นขนมที่อร่อยมากๆเลยนะคะ แถมยังง่ายด้วย ใครๆก็ทำได้ค่ะ ค่อยๆนวดและเติมน้ำไปเรื่อยๆ จนได้ความหนืดของแป้งประมาณนี้เลยนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อย จากนั้นก็เอาแป้งเทลงไป แล้วค่อยๆทำให้แป้งของเราแผ่เต็มกระทะแบบนี้ค่ะ ปล่อยให้สุก จากนั้นก็กลับด้าน เมื่อสุกได้ที่แล้วเราก็จะเอามาพับเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ สวยงามน่าทานมากเลยค่ะ เอามาวางจัดเรียงเอาไว้ ทำให้ขนมของเราน่าทานเข้าไปอีกเลยนะคะ ทำขั้นตอนเดิมซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะหมดเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ น่าจะเป็นขนมที่ง่ายที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วล่ะค่ะ แถมใช้เวลาทำก็ไม่นานด้วยนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ เอาไปลองทำตามกันดูได้นะคะ สัมผัสของขนมจะมีความเหนียว นุ่ม ทานอร่อยมากๆเลยนะคะ ยิ่งทานกับน้ำเชื่อมหวานๆ ยิ่งเพิ่มความอร่อยไปได้อีกเยอะเลยค่ะ จี่แป้งของเราเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ได้เวลาไปทำน้ำเชื่อมกันแล้วนะคะ เราใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว ใส่ลงไปในหม้อ เติมน้ำสะอาดเข้าไปนิดหน่อย จากนั้นก็ตั้งไฟ เคี่ยวให้ละลายเลยค่ะ หลังจากที่เคี่ยวไปได้สักพัก น้ำตาลก็จะละลาย เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กับน้ำเชื่อมของเราในวันนี้ ตักใส่ถ้วยเตรียมเอาไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับขนมแป้งจี่ของเราในวันนี้ สวยน่าทาน แถมยังทำง่าย แล้วก็อร่อยอีกด้วยค่ะ สวยขนาดนี้ต้องเอาดอกไม้มาจัดเรียงข้างๆ เพิ่มความสวยงาม แล้วถ่ายรูป อัพลงโซเชียลสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ เมื่อถึงเวลาทานอาหาร พวกเราทุกๆคนที่บ้านพรผู้สร้างก็จะวางงานทุกๆอย่าง เพื่อมาทานอาหารพร้อมๆกันค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ